เริ่มแล้วนะ ถึงแล้วนะคะ เอฟ ซี นะคะ ตอนนี้ก็ อุ่นใจสบายใจได้นะคะ มาก่อนเวลานะคะ เดี๋ยวมานั่งอยู่ตรง
มีเวลานั่งไลฟ์สดรอ
นั่งไลฟ์สดรอ
<laughs>
นี่เจ้าเก่าเวลาเดิมนะคะ เจ้าเก่าคนเดิมนะคะ
อ่า
ที่มาส่ง
<laughs>
ไม่มาส่งก็บังคับให้มาส่งนะคะ เอฟ ซี
อ่ะจ้าสวัสดีค่ะ ช่องมนชัยวิถีบ้านทุ่งพารวยค่ะ
ไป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 
คลิป
ก็
นี้ก็มาส่งพี่รอมนะคะ กลับพิษณุโลกนะคะ
ครับอำลา
ปากเนาะ
แกปุ๊บแกไปทำธุระ
อ่ะไอ้นี่น้ำดีนะ
ไปทำธุระ
เพราะหนูมีค่าน้ำมันหนูพาไปส่งถึงบ้านแล้วนะคะเอฟ
เออเอาทิชชู่มาม้วนนึง
ซี
นั่นเด้ในห่อแกเอาไหม
ที่ว่าจะเนี่ยนี่นี่นี่เอานี่เอานี่เอานี่
อืม
เผื่อเข้าน้ำ
อืม
ไอ้ใส่พูดอะไรนะอะไรมอมอนิดนึงอะไร
ปาด พี่ลึกแกกระเป๋าแม่โอ้ใครตัวมันหนักไงกระเป๋า
ฮะ
ใครตัวกระเป๋าไม่อา
เดินทางปลอดภัยค่ะพี่รอม
เออใจมากฝากดูต้นไม้ด้วยเด้อ
จ้า
ค่ะ เอฟ ซี หลังจากที่ไปส่งพี่ลอมขึ้นรถนะคะกับพิษณุโลกนะคะ ก็เสร็จธุระแล้วตอน จะกลับบ้านนะคะขากลับก็พา แอดชัยแวะดูต้นไม้นะคะ ต้นไม้ที่เขาอยากได้น้องมนต์ก็ไม่ทราบว่าเขาอยากได้ต้นไม้อะไรนะคะ ก็เลยแวะดูสวนต้นไม้ก่อนนะคะ แล้วก็ให้แอดชัยลงไปหาดูต้นไม้นะคะ ส่วนน้องมนต์นะคะ น้องมนต์ก็จะไปดูบัวสีนะคะ ซึ่ง อ่าน้องมนต์ยังขาดบัวสีอยู่ ซึ่งเป็นสีแดงกับสีเหลืองนะคะ ที่ น้องมนต์ยังไม่ได้นะคะ มีสีแดงสีเหลืองสีฟ้า นะคะ ที่น้องมนต์ยังไม่ได้มาปลูกนะคะ เดี๋ยวน้องมนต์จะไปลองหาดูนะคะ ว่าบัวสีที่น้องมนต์ต้องการเนี่ยมันจะมีหรือเปล่านะคะ หรือว่าถ้าไม่มีสีแดงเนี่ยอาจจะเป็นสีใกล้เคียงกับสีแดง มันจะมีหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวไปลองดูนะคะ สาเหตุที่น้องมนต์ทำไม ถึงอยากได้บัวสีไปปลูกเยอะๆให้ครบทุกสี ก็เพราะว่าอนาคตนี้น้องมนต์ก็อยากจะทำ อ่า เพาะพันธุ์นะคะ เพาะพันธุ์บัวสีขายนะคะ ก็คือ อยากจะมีบัวหลากสีสันหลายสีอยู่ในกอเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย น้องมนต์ก็เลยอยากจะเอาไป ปลูกเพื่อเป็นต้นพันธุ์นะคะ ต้นแม่พันธุ์นะคะ แม่พันธุ์บัวสีนะคะ อนาคตน้องมนต์ก็จะขยายนะคะ ขยายบัวสีนะคะ หลากสีสันนะคะ อย่างต่ำก็ต้องมีห้าสีแหละค่ะขึ้นไปเนาะ ก็ขยายให้มันครบทุกสีในกระถางเดียวอย่างเงี้ย แล้วเราก็ จะเพาะพันธุ์ขายได้นะคะ ก็อาจจะเป็นขายส่งก็ได้นะคะ ขายส่งตามร้านต้นไม้ก็ได้ หรือว่าเราจะขายเองที่สวน หรือว่าขายทางออนไลน์ก็ได้นะคะ เอฟ ซี ตามที่ อ่า ลูกค้าต้องการนะคะ ท่านใดก็อยากสั่งซื้อทางออนไลน์นะคะ น้องมนต์ก็สามารถจัดส่งให้ได้นะคะ แต่การเริ่มต้นนะคะ น้องมนต์ก็หาเลือก อ่า แม่พันธุ์บัวสีก่อนนะคะ ว่าสีสวยๆที่เราต้องการเนี่ยมันจะมีหรือเปล่านะคะ แล้วเราก็มาเลี้ยงนะคะ เลี้ยงทำพันธุ์นะคะ แล้วก็ขยายนะคะ ขยาย ให้มันได้เยอะๆนะคะ แล้วเราก็จะสามารถส่งออกขายทางออนไลน์ได้นะคะ เอฟ ซี น้องมนต์เป็นคนที่ชอบปลูกบัวนะคะ ชอบสีสันของบัวมากๆเลยนะคะ ก็อยากจะทดลองดูนะคะ เอฟ ซี อยากจะทำ อยากจะทดลองเพาะพันธุ์บัวขายดูนะคะ ว่า จะสามารถทำได้ไหม ขายได้ไหมนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องมนต์ด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ติดตามชมคลิปนะคะ จนจบคลิปนะคะ เอฟ ซี เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องมนต์ได้มีพละกำลังกายกำลังใจทำในสิ่งที่ อ่า ตนต้องการอยากจะทำนะคะ อนาคตข้างหน้านะคะ อยากจะเป็นแม่ค้าออนไลน์นะคะ ขายเกี่ยวกับพวก อ่า เมล็ดพันธุ์ดอกไม้ หรือไม่ก็บัวขยายพันธุ์บัวสีขายทางออนไลน์อย่างนี้นะคะ สิ่งที่น้องมนต์ต้องการอยากทำเนาะ ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ก็สุดท้ายนี้ก็ กราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทั่วโลกที่เมตตาเข้ามารับชมรับฟังค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรงมีโชคมีลาภร่ำรวยทุกทุกท่านค่ะ กราบสวัสดีค่ะ ก็น้องมนต์ก็หาเลือกบัวสีนะคะ ก็สรุปแล้วนะคะ สีแดงก็ไม่มีนะคะ เอฟ ซี สีแดงไม่มีสีที่น้องมนต์ต้องการนะคะ แต่มันจะมีสี อ่า ชมพูเข้มหรือว่าชมพูบานเย็นนะคะ มันจะเป็นชมพูเข้มๆเลยนะคะ ชมพูบานเย็นเข้มๆ มันจะออก ออกบานเย็นเข้มไปเลยนะคะ สีนี้ก็น่าจะทดแทนสีแดงได้นะคะ เอฟ ซี แล้วก็จะมีสีขาวอมชมพูนะคะ มันจะมีสองสีอยู่ในดอกเดียวก็คือสีขาวอมชมพูอ่อนๆนะคะ กลีบอมชมพูอ่อนๆ อ่ะ สีนี้น้องมนต์ก็ยังไม่มีนะคะ ก็ได้สองสีนี้ไปปลูกเพิ่มนะคะ แต่ก็ยังขาดสีทองนะคะ ขาดสีเหลืองนะคะ ขาดบัวสีเหลืองกับบัวสีฟ้านะคะ ขาดสองสีที่ยังไม่ได้เนาะ ก็ตามหาต่อไปค่ะ ส่วนจะซื้อทางออนไลน์ซื้อเมล็ดมาเราก็กลัวจะไม่ชัวร์นะคะ น้องมนต์ก็เลยมาเลือกดูด้วยตาของตัวเองค่ะ ก็คือมาดูด้วยตาอย่างนี้แหละ ให้มันเห็นออกเป็นสีๆไปเลยนะคะ มันจะได้ชัวร์ๆเนาะ ก็วันนี้ก็ได้ไปสองสีค่ะ ขาวกลีบชมพูนะคะ ขาวกลีบอมชมพู แล้วก็สีบานเย็นนะคะ สีบานเย็นก็คือชมพูเข้มๆนะคะ สีบานเย็นเนาะ จะออกแดงก็ไม่แดง ออกชมพูก็ไม่ออก จะออกม่วงก็ไม่ออกนะคะ เนาะ มันจะออกเป็นบานเย็น ส่วนสีม่วงก็มีแล้วค่ะ เอฟ ซี เนาะ ก็สุดท้ายก็ได้สองสีนะคะ ได้บัวสองสีไปปลูกเพิ่มอีกนะคะ อนาคตก็เตรียมขยายพันธุ์ค่ะ ขยายพันธุ์บัวสีขายนะคะ ให้มันครบห้าสีนะคะ น้องมนต์ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ กับสวัสดีค่ะ